นะหนมเค้กเลยเหรอ
ค่ะมีเค้กส้ม
นี่เคยมาอย่างเนี่ย
เคยมาแล้วครับ
เพิ่งปฏิบัติกลับบ้านไปได้5 วันค่ะ
อ๋อเธอมาอยู่นี่แล้วกลับไป5 วันเองเหรอ
ใช่ค่ะมาอยู่28 วันกับแม่แล้วก็พ่อช่างไฟค่ะพ่อเกียรติอะค่ะ
กี่วันนะ
สวัสดีครับหลวงพ่อ
มา
ช่างไฟ
นี่ไง
28 วัน
มาแล้ว
อ๋อเรียกบ้านนี่เหรอ
ครอบครัว
เพิ่งกลับไปแค่5 วันเองค่ะแล้วก็ทำเค้กมาถวาย
อ๋อนี่ นี่เขาช่างใหญ่นี่
อันนี้ช่างใหญ่มาแล้วครับ
ฉะเชิงเทราใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุยกับช่างใหญ่เลย
สาธุ
ครับรดน้ำมนต์หลวงพ่อ
สาธุเจริญรุ่งเรืองมีความสุขทั้งครอบครัว
ครับกลับไปป่วยเลยนะเป็นไข้เลยผมพ่อ
ไม่เป็นไรหมดแล้วหมด
มาอีก
<laughs> อยากให้มาอีกมาหาหลวงพ่อบ่อยๆ
สาธุสาธุโมทนาด้วยวันนี้มาสร้างบุญสร้างกุศลใช่ไหม
ครับครับ ฮะ ใช่ครับใช่ครับไม้เข้ามานุ่มชาย
สาธุ
ลูกหมาเข้ามาใกล้ๆหลวงพ่อ
หลวงพ่อไล่ปีศาจสุราหน่อย
ลูกชายคนโต
คนเล็กค่ะกินคนแก่สุดแล้ว
คนเล็กเหรอ เหรอ
กินสุรา
สาธุ
แอลกอฮอล์เยอะไปหน่อยก็
ตอนนี้ทำงานแล้วใช่ป่ะครับผม
ค่ะทำอยู่กับพ่อค่ะ
อยู่ที่ไหนนะ
ทำด้วยกันกับ
อ๋อดีเดช่างใหญ่
คนละทีม
อนาคตเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
ให้ปลอดภัยมั่งคั่งร่ำรวยเทวดาคุ้มครองด้วยเถินแข็งแรงสาธุสาธุสาธุ แล้วเธอกลับไปปฏิบัติอีกหรือเปล่า
กลับไปก็สวดมนต์ค่ะแล้วก็เพิ่ง
นอนสวดมนต์
เมื่อวานนี้ก็ไปสมัครงานก็คือสัมภาษณ์แป๊บเดียวก็คือได้เลย
เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ไปหาสมัครงานใหม่มาค่ะ
เหรอ
กลับไป5 วันได้งานใหม่เลยค่ะ
เรื่องงานนี้ work ก็เปล่า
น่าจะ work ค่ะเริ่มวันที่13นี้ค่ะวันจันทร์หน้า
เอาสาธุให้มั่งคั่งร่ำรวยเป็นหัวหน้าใหญ่
สาธุค่ะหลวงพ่อ ค่ะ
ให้มีบารมีเต็มเปี่ยมเทวดาคุ้มครองให้ได้เงินได้ทองเยอะแยะให้มีบริวารดีๆเจ้านายรักใคร่อ้าว
สาธุค่ะ
รู้อย่างนี้บวชนานกันนิดหน่อยจะได้เป็นผู้จัดการเลย เลขอะไรสัมภาษณ์ไม่กี่นาทีเหรอ
ค่ะ
สัมภาษณ์ไม่กี่นาทีไม่ถึง10 นาทีค่ะรับเลย
เหรอ
ก่อนไปบอกปู่เวทด้วยค่ะบอก
โอ้โห
ขับรถไปก็บอกปู่เวทไปว่าปู่เวทช่วยให้เขาเมตตาหนูแล้วก็รับหนูเข้าทำงานด้วย
เหรอ
ค่ะไปถึง
ออร่ามันออกเว้ย มีอะไรอีก
ไม่รู้ว่าใจสั่น
มาเลยมาเลย อ้าวมาอ้าวเทพมาแล้ว อ้าวเทวดา มาโปรดลูกหลานแล้วมาทักทายแล้วอนุโมทนาบุญบารมีพาครอบครัวมาสร้างบุญสร้างกุศล ให้มีแสงสว่างให้มีเงินมีทองมีบุญญาธิการมีบารมีเต็มเปี่ยมสติปัญญา แหลมคมได้พ้นทุกข์ได้เข้าถึงความสำเร็จทุกประการด้วยเถิน แสดงว่าเทวดาอยู่ใกล้ชิดกับพวกเธอมากนี่ว่า ถึงขนาด สัมภาษณ์5 นาทีรับเลยเหรอ สาธุมีอะไรบ้างลูกมาเคาะหัวสิ
นี่ลูกสะใภ้ค่ะ
จะได้มั่งคั่งร่ำรวยโชคดีมี โชคมีลาภมีเงินมีทองมีสติมีปัญญาร่างกายแข็งแรงบุญบารมีเต็มเปี่ยมเทวดาคุ้มครองด้วยเถิน ไป มา